ลงมาเดี๋ยวเสือจะตำ
ทำลายฝันในโยงมากกว่านี้
พระที่อะไรตู้ตกแล้ว
มีซ้ายไว้
โก้ โก้ กูไม่ได้มองมึงนะกูมองไอ้ต่ออย่างไอ้ต่อคนเดียว คนอื่นกูไม่สน
มาเอาตังไปไหม
เจ็ด
มาเอาตัง
มึงต้องมาจ่ายกูดิมึง
จะเอาไหมถ้าจะเอามาเอา
เฮ้ยต้องมาจ่ายคน
งั้นกูไม่จ่ายนะมึง
เฮ้ยเอา
เฮ้ยซ้ายอ่ะ
ไอ้เหี้ยพูด
ไม่มาเอากูไม่จ่ายนะเอา
เพื่อนกำลังพัดโอ้โหไม่มีมารยาทเลย
เก้า
วิ8ป่ะ 9อันนี้เบิ้ลใช่ไหม3
โอ้โห
โอ้โห ทนเปล่า ทนเปล่า
เจ็ด
อะไร
เจ็ด
โอ้ยชน